สวัสดีครับผมครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ครับเย็นนี้แรงนี่มาเลี้ยงไก่ด้วยกันนะนะครับถึงเวลาเย็นละ ก่อไฟไล่ยุงนะครับเป็น วิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะนะครับ เลี้ยงไก่ นะครับมันช่วยได้เยอะนะครับ เพราะยุงนี่จะมาได้แค่หัววันเนาะนะครับ หลังจากที่อันนี้ไปพบ มันมืดมาหน่อยมันก็จะหายไปละ หัวค่ำเนี่ยมันจะมีเยอะเลยนะทั้งนั้นก็ ลองจุดไฟไล่ยุงก็ได้นะครับ ก็เห็นแนวทางนะครับ ใน ในกู่กู่ระดับร้อย ร้อยสามสิบสองเอ็มโอ้โหเห็นแล้วก็ ธรรมดาเนาะ เลี้ยงไก่ ยามเย็นนะครับ มันมีแรงจูงใจเนาะเพราะว่าเป็นอาชีพที่แบบมหัศจรรย์เนาะนะครับในการเลี้ยงไก่ ไก่ สาวๆก็มี บรรยากาศยามเย็นนะครับค่ำมานะครับ ดูหนังไปตัว เลี้ยงไก่ไปตัว เดี๋ยวถึงเวลาอีกสักหน่อยก่อนนะครับจะได้ ทำการทดลองนักกีฬาเนาะนะครับ ตอนนี้กันนี้ไปให้ก่อนนะครับ ทำเนื้อทำตัวออกกำลังกายไปเรื่อยๆเนาะ ไก่มันจะได้ แข็งแรงเนาะนะครับ เดี๋ยวไก่แม่นี่ไงขนาดเลย นี่นะครับใช่ วิธีการ จุดไฟไล่ยุง มันจะได้แต่นะครับ ใครมีตะไคร้หอมสมัย จะช่วยได้เยอะนะนะครับตะกี้อู้ถึงเรื่อง หันแนวทางแล้วโอ้นะครับ ก็ยังเขา เขามีแรง แรงบันดาลใจนะครับแรงจูงใจเนาะที่เขาจะเนี่ย จะได้ต่อนะครับในการเลี้ยงไก่ต่อ นี่ก็เริ่ม เบื้องต้นก็ตอนนี้ยังไก่ใหญ่ก็เริ่มเริ่มโตเลยนะครับเริ่มโตแล้วนะครับแต่ต้องพัฒนาฝีมืออีกหน่อยเนาะครับผมคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม